อันนี้คืออันที่ว่าอัน กดเธอไฟเป็นสีอัน เขียวค่ะ บ่ได้ดึงลงเลยค่ะพันเธอหมุนเอ้ยเป็นดึงลงมันบ่เอ็ด มันบ่ทำงานแฟนเอ้ยก็เลยหมุนเพราะว่าหมุนแม่หมุนแม่เพราะว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะเด้อ อยู่กลางอัน ร่องน้ำมัน ดูมีดีเนาะจ้ะเนาะมันอีกไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรมันก็น่ะสิ้นสุดการ ของร่องน้ำก็ไปเป็นร่องน้ำใหม่เด้อค่ะ อันนี้แห้งถ่ายไว้ให้เบิ่งค่ะแปลกดีค่ะ บ่ได้ดึงลงนะคะแต่ว่าต้องหมุน แล้วไฟมันก็จะเป็นออกสี เขียวค่ะ เนี่ยออกแดงเขียวแล้วก็เขียวก็เดินทางผ่านได้จ้าเดินทางต่อได้จ้าเด้อ เข้าเขื่อนค่ะมันก็ได้